大家好นะคะ สวัสดีทุกคน เราจะไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือยังนะคะ หน้าจอเนาะ วันนี้มาไลฟ์นะ <laughs> มาไลฟ์แบบกระทันหัน เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เด็กๆที่โรงเรียนต้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนนะ เนื่องจากว่าคุณครูส่วนใหญ่ไปราชการนะคะ ไปราชการ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็จึงเจอว่านะคะ เวลาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งเนาะ ไหนๆก็จะสอนเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นดิฉันไลฟ์สดสอนไปเลยดีกว่านะคะ เด็กๆจะได้เรียนครบทุกห้องแล้วกลับมาดูย้อนหลังได้ รวมถึงนะใครที่อยากเรียนนะภาษาจีนก็จะได้เรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางนะ สีฟ้าสีแดงนะคะ รวมถึงนะคะ สีอะไรอีก <laughs> สีฟ้าสีแดงนะ คือตอนนี้หลายช่องนะคะ หลายช่องเนาะ ก็อยากให้ได้เรียนพร้อมๆกันนะ เด็กๆที่อยู่ทางทีทีด้วยนะ ต่อๆนะ เขาไม่ให้พูดชื่อใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เราซื้อขอเข้าไปก่อนนะ จะได้แบบว่าเด็กๆก็จะได้เรียนกับเราสื่อทุกช่องทางนะคะ แบบนี้ดีกว่าเนาะ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดไหม เสียงชัดเนาะ เสียงชัดนะคะ โอเค โอเคนะคะ ชัดนะคะ คืออยากให้ได้ทุกช่องทางนะคะ เดี๋ยวเราซื้อก็จะได้บอกทีเดียวว่าเรื่องของการประโยคที่ต้องขยาย ประโยคที่ต้องขยายวันนี้เราใช้คำนี้นะ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะ เบสิกพื้นฐานนะ เกี่ยวกับประโยคที่ต้องขยายนะคะ เดี๋ยวเราแชร์ไปให้เพื่อนๆเราได้เข้ามาเรียนด้วยนะคะ สำหรับประโยคที่ต้องขยายในความหมายที่เราสื่อจะบอกนี้คืออะไรนะคะ ประโยคที่ต้องขยาย เดี๋ยวเราสื่อใช้นี้สำหรับช่องทาง TikTok ก็แล้วกันนะคะ ประโยคที่ต้องขยาย โอ้โห นะ ประโยคที่ต้องขยายนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน ประโยคที่ต้องขยายนะคะ โอเค ได้เนาะ ประโยคที่ต้องขยายนะคะ ขออนุญาต แบบนี้นะคะ จะได้ไปทุกช่องทางนะคะ ประโยคที่ต้องขยาย ประโยคที่ต้องขยายนะ ประโยคที่ต้องขยาย ปึ๊บ เปลี่ยนก่อน ประโยคที่ต้องขยายนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทุกช่องทางให้เรานะ ประโยคที่ต้องขยาย ประโยคที่ต้องขยาย ใช้เท่านี้แหละ ประโยคที่ต้องขยายนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นนะ อ่ะสำหรับเด็กๆ น่าจะอยู่ทาง TikTok มากกว่าแน่นอนเลยนะ ไม่เป็นไร ช่องไหนก็ได้นะ ได้ทุกช่องทางนะคะ <laughs> ประโยคที่ต้องขยายนะ ประโยคที่ต้องขยาย เราสื่อใช้คำนี้นะคะ ประโยคที่ต้องขยายอะไรนะ วันนี้ค่ะ เด็กๆเรียนเรื่องที่ง่ายมากๆนะ ใครที่พิมพ์แชทเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราสื่ออ่านแชทไปด้วยเนาะ ทุกช่องทางนะ ทุกช่องทางตอนนี้นะคะ อ่านแชทไปด้วยนะคะ จะได้ตอบคำถามให้พวกเราได้นะคะสำหรับใครที่สงสัยนะ หรือว่านะคะ ติดนะเรียนไปแล้วติดปัญหาไม่ว่าจะในคอร์สด้วยหรือว่าเรียนที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สืบเนื่องจากนะคะเราสอนเด็กเยอะนะเราสื่อตอนนี้นะ4รหัสวิชานะคะแล้วก็เปิดเทอมเนาะรวมถึง คือที่ผ่านมาเนี่ยตามีปัญหานะคะตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็งดใช้สายตาไประยะหนึ่งนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มานะทำเรื่องนี้นะหรือว่าสอนหรือว่าบอกต่อให้กับเรื่องที่เราต้องได้เรียนกันนะคะเดี๋ยวรอเราแชร์ไปได้นะคะโอเคนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวซื้อดูในเพราะว่าเราอยากอ่านแชทไปด้วยเผื่อว่ามีคำถามเนาะจะได้สอนให้เลยวันนี้นะคะเมื่อวานไปโผล่อีกช่องหนึ่งนะคะ <laughs> ตรงนี้ไปอยู่หลายที่นะคะ อยู่หลายที่นะจ๊ะไม่เป็นไร นะคะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็คอร์สบุฟเฟ่นะคะก็จะได้เจอกันนะแบบ เต็มๆนะคะคอร์สบุฟเฟ่นี่ค่ะ老师นะคะตูน你在哪了你在哪了นะคะ <laughs> ทุกช่องนะคะวันนี้ค่ะประโยคที่ต้องขยายนะประโยคที่ต้องขยายนะคะ คือตอนนี้หลายช่องทางมากนะคะแล้วก็ทำคนเดียวเพราะอยู่ที่โรงเรียนค่ะวันนี้อยู่ที่โรงเรียนจริงๆนะคะแล้วก็ออกอากาศนะให้เด็กๆทางบ้านนะคะ <laughs> ให้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะประโยคที่ต้องขยายวันนี้นะคะเราซื้อให้หัวข้อนี้ประโยคที่ต้องขยายคืออะไรนะคะคือประโยคที่มีคำนามแล้วเราต้องการขยายเช่นวันนี้เราซื้อสอนเด็กๆเรื่องของนะสอนเด็กๆสอนผู้ใหญ่ด้วยนะคะผู้ใหญ่ก็เรียนได้นะคะแต่ถ้ามาในช่องของสีฟ้าของเราซื้อเนี่ยตอนนี้จะมีจอขึ้นนะคะเราซื้อจะเขียนด้วยนะคะเช่นนะคะเราเขียนคำว่า好ที่แปลว่าดี好เนาะ好นี่อันนี้จะตีมือตัวเองนะคะบางทีเราใช้ดินสอเนี่ยเขียนผิดเอาใหม่นะไม่ยอม คำว่า好นะคะคำว่า好นะผิดยังไงอย่างนี้ คำว่า好เนี่ยจะไม่ได้เหมือนหนีที่ขีดเส้นเกินนะคะคำว่า好นะคะ好นะคะ ถึงแค่นี้เนาะใครที่อยากเห็นหน้าจอต้องไปดูช่องนะคะช่องในเพจเรานะ <laughs> จะมีเขียนหน้าจอขึ้นนะคะคำว่า好ขึ้นไหมคะขึ้นแล้วนะ好นะคะ好แปลว่าดี ถ้าดีมากเราใช้คำว่า很好很好ใช่ไหมคะ很好เห็นไหมคะสังเกตไหมถ้าภาษาไทยคือดีมาก ดีมาก很好แต่ถ้าภาษาจีนต้องเป็นมากดีนะคะทางนี้จะเห็นไหมช่องทางนี้ TikTok นะ <laughs> เห็นไหมเห็นหน้าจออันนี้ฉันจะม้วนไปยังไงดีนะคะนี่นะคะ很好很好นะ很好อย่างนี้ได้โอ้แบบนี้ได้นะคะเพราะว่าเรากำลังจะโชว์หน้าจอไปทางช่อง TikTok ด้วยนะคะเราจะได้เห็นนะคะ ขึ้นไหม很好มันกลับด้านหรือเปล่านะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะ มาแป๊บเดียวค่ะวันนี้นะ มาแป๊บเดียวนะคะ มาแป๊บเดียวแบบง่ายๆนะ 很好很好 ดีมาก อันนี้คือภาษาจีน ภาษาไทยมันต่างกันนะคะ ภาษาจีนเนี่ยนะคะ สังเกตว่า很จะมาก่อนแล้ว好อยู่ข้างหลัง แต่ภาษาไทยเนี่ยจะต้องเอาดีมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วถึงจะมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สลับกันละ อันนี้คือการขยาย การขยายในภาษาจีนเนี่ยอะไรที่ขยายวางไว้ข้างหน้า อะไรที่มาขยายวางไว้ข้างหน้านะคะ ตอนนี้คือที่ผิดกันมากเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ที่ผิดกันมากคืออะไรรู้ไหมคะ ผิดแบบนี้ เดี๋ยวซื้อเขียนให้ดูนะคะ ต้องกลับนะคะ จอมาก่อนของช่อง TikTok นะคะ ผิดแบบนี้ ตอนนี้เราไปเรียนคำว่าเจินที่แปลว่าจริง เจินที่แปลว่าจริงนะคะ โอ้โห เขียนไม่สวยเลยอะนะคะ เอาใหม่นะคะ เจินที่แปลว่าจริง นี่ เจินตัวนี้นะคะ เจินตัวนี้แปลว่าจริง แต่เจินตัวนี้ไม่ได้แปลว่าจริงอย่างเดียวนะ เจินตัวนี้ยังหมายถึงมากได้ด้วย เจินตัวนี้ยังหมายถึงมากได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเด็กบางคนเขียนมาเป็นเหินเจินอย่างเงี้ย มันเหินเจินไม่ได้นะ มันเหินเจินไม่ได้นะคะ มันจะเหินเจินไม่ได้นะคะ มันจะเหินเจินไม่ได้นะคะ มันต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง จะเหินเจินไม่ได้ จะเหินเจินไม่ได้ โอเคไหมนะคะ จะเหินเจินไม่ได้นะ ต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง ต้องเป็น真好หรือ很好真好หรือ很好แบบนี้ อีกนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราซื้อขยายประโยค ขยายประโยคนะ เราซื้อเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ง่ายๆแบบนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าเอาง่ายๆเลยนะคำที่เพิ่งเรียนไปเราซื้อคิดว่าทุกคนได้นั่นก็คือคำว่าชูที่แปลว่าหนังสือ นี่ชูที่แปลว่าหนังสือนะคะ เดี๋ยวช่อง TikTok ต้องหันไป ชูตัวนี้ที่แปลว่าหนังสือนะชูที่แปลว่าหนังสือนะ เวลาขยายต่อไปยังไงนะคะ เราขยายได้นะ เช่นนะคะชูเราก็เป็นหนังสือภาษาจีน จะต้องขยายข้างหน้า ภาษาไทยเนี่ยจงเขาเรียกว่าหนังสือก่อนแล้วถึงจะภาษาจีน หนังสือก่อนแล้วถึงจะภาษาจีน แต่ภาษาจีนไม่ใช่ ภาษาจีนจะต้องนำคำขยายมาไว้ข้างหน้า นั่นก็คือจงเหวินก่อน จงเหวินชูนะคะจงเหวินชูปากกาเราซื้อใหญ่ไปหรือนะคะโอเคนะ ต้องไปดูในตอนนี้เราซื้อไม่พลิกหน้าจอแล้วนะ มันช้าไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องไปดูหน้าเพจนะคะจงเหวินแล้วก็ชูนะคะจงเหวินชูแปลว่าหนังสือภาษาจีน เดี๋ยวตรงนี้เห็นกลับด้านวืบนะจงเหวินชูนะแปลว่าหนังสือภาษาจีน สังเกตไหม ภาษาจีนเนี่ยจะใช้อยู่วางไว้ข้างหน้าชูจงเหวินชูพอคุณครูบอกว่าให้แต่งประโยคโอ้โหเด็กเครียดมากกุ้มใจ ครูขาต้องแต่งประโยคให้ยาว8อักษรขึ้นไป ไม่ไหวค่ะครูขา8อักษรขึ้นไปหนูจะแต่งยังไงคะ มันยาวไปค่ะ ขยายหน้าขยายหลังขยายข้างยังไงดีนะคะ อันนี้เด็กนะคะ ขยายไม่เป็นนะคะ หรือว่าเราผู้ใหญ่เองบางคนก็ขยายประโยคไม่เป็น จะขยายยังไงอ่ะไปดูนะ อย่างเช่นจงเหวินชูใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราจะขยายอ่ะให้มันได้8อักษรค่ะ เราซื้อขยายให้มันได้8อักษร ขออนุญาตนะ สายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะคะทุกคน <laughs> ปึ๊บนะคะอ่ะนะ จะขยายยังไงคะ เราก็เพิ่มไปสิจงเหวินชูแล้ว เราก็จะทำอะไรกับจงเหวินชูดีล่ะ ซื้อดีไหมซื้อดีกว่าเราซื้อ ไปซื้อยังไงคะ ซื้อใส่คำว่าหมาย นี่ หมายแปลว่าซื้อ เติมหมายเข้าไปข้างหน้า หมายนะคะ โอ้โห มันซีดไป ต้องเพิ่มนะคะ หมาย หมายต้องวางไว้ข้างหน้าจงเหวิน หมายจงเหวินชูนะคะ หมายนะคะ หมายจงเหวินชูนะ รู้สึกเขียนชัดนะ แต่หมายออกมาไม่ชัดนะ หมายจงเหวินชูนะคะหมายจงเหวินชูขยายไปแล้วนะคะ หมายจงเหวินชูต่อไปก็จะเพิ่มไปอีกนะคะ ไปซื้อ ใครซื้อ ฉันซื้อ 我นะคะ我买中文书ขยายไปอีก我买中文书เราซื้อคะ มันไม่ยาวขึ้นเลย นิดเดียวเอง我买中文书หนูอยากให้ยาวกว่านี้ค่ะ เราซื้อคะ เพิ่มสิคะ เพิ่มประธานได้ไหม เพิ่มประธานได้นะ แค่วอมันคำเดียว เพิ่มไปอีก ให้ยาว เป็นอะไรคะ เราจะเลื่อนลงมาแล้วนะ วอใครดี นึกถึงใครไม่ออก นึกถึงแม่ค่ะเราซื้อแม่นี่แน่นอนอะไม่หาอะไรไม่เจอถามแม่ใช่ไหมล่ะ我妈妈我妈妈ตามด้วยหมายแล้วก็จงเหวินชู我妈妈买中文书ถึง8หรือยัง1 2 3 4 5 6 7ยังไม่ถึงเลยค่ะเราซื้อนะคะ บางคนก็ง่าย ไม่ถึงใช่ไหม <laughs> ไม่ถึงใช่ไหมถ้าไม่ถึงฉันแนะนำเธอแบบนี้สินะถ้ามันไม่ถึง8ใช่ไหมเธอเติมเตอะไป1คำเป็น我的妈妈买中文书我的妈妈买中文书แม่ของฉันซื้อหนังสือภาษาจีน我妈妈买中文书บางคนเติมง่ายอ่ะเติมเตอะคำเดียวตรงนี้ก็เป็น我的妈妈อ่ะครบ8แล้วเราซื้อคะง่ายมากเลยนะคะ我的妈妈นะนี่ จริงๆแล้วเราจะเป็นคนเขียนตัวหนังสือสวยนะคะ แต่เนื่องจากใช้ปากกา iPad ออกตัวก่อน ออกตัวก่อนนะคะ เนื่องจากใช้ปากกา iPad เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยดูไม่สวยอ่ะกลับหน้าจอให้ทาง TikTok ดูก่อนนะคะ อันนี้ที่เราซื้อขยายแล้วนะอันนี้อ่ะ我的妈妈买中文书มันก็จะเพิ่มไปละนะคะ我的妈妈买中文书นะคะ เพิ่มไปขยายออกไปอีกเห็นไหมคะ我的妈妈买中文书ทีนี้ค่ะเราซื้อค่ะหนูอยาก advance ค่ะ หนูอยาก advance ค่ะ หนูอยากให้ยาวๆมากๆจนอาจารย์หนูตกใจค่ะ หนูอยากให้老师ของหนูตกใจค่ะ หนูจะเพิ่มไปอีก โอเค ได้นะคะ เราจะขออนุญาตเปลี่ยนนะ ไปใช้อันนี้ดีกว่านะคะ <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้นะคะเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะสอนนะคะ สอนสักครู่นะคะ สีมันไม่สวยกลับก่อนมาแล้วนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ก็คือนั่งอยู่ที่ห้องเรียนนะ คิดถึงเด็กๆมากวันนี้เหงาค่ะ <laughs> อันนี้ที่ขึ้นหน้าจอนี้เป็นคอร์สภาษาจีนเบื้องต้นของเราซื้อนะคะเพิ่งจะวางแผนที่จะอัดทั้งเบื้องต้นแล้วก็บุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าบุฟเฟ่ตอนนี้โอ้โหยาวมาก ยิ่งหลังๆนี่ยาวมาก ยาวจนแบบต้องถอดคำศัพท์ แล้วก็เรียบเรียงใหม่นะคะว่าจะอะไรยังไงเนาะนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วตอนนี้คือเราเตรียมสำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือเรียนภาษาจีนเบื้องต้นนะคะ อันนี้มันง่ายมันง่ายไง แล้วก็จากตรงนี้แหละ แล้วก็สอนเด็กๆด้วย คือเราเป็นคนที่ไม่ได้อ่านตำราเล่มเดียวมาสอน อันนี้คือด้วยลักษณะนิสัยส่วนตัวเนาะ เวลาสอนเนี่ยก็คือจะเป็นการรวบรวมจากหลายๆตำรามาสอน รวบรวมจากหลายๆตำรามาสอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทริคแต่ละตำราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาลงเป็นบทเรียนที่เดียว โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านหลายที่นะคะ อันนี้คือสำคัญไม่งั้นเสียเวลาเรานะคะ โอเคนะ จากเมื่อกี้นะ เราจะบอกประโยคว่าอะไรนะ我妈妈ใช่ไหมจากเมื่อกี้นะ เราก็เพิ่มให้มันถึง 8 คืออะไรคะ我的แล้วก็妈妈นะคะ我的妈妈แล้วก็买แล้วก็中文แล้วก็书我的妈妈买中文书นะคะ我的妈妈买中文书นะคะ อันนี้คือที่เราทำมาแล้วนะคะ 8 ประโยคแล้ว我的妈妈买中文书นะกลับให้ TikTok ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ <laughs> ทุกคนนะ我的妈妈买中文书我的妈妈买中文书เห็นไหมคะวันหลังเราจะทำมาเป็นบัตรคำดีกว่าเนาะแล้วค่อยๆแทรกให้ดูว่า ขยายประโยคยังไงนะคะ จริงๆมีนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังซุ่มทำอยู่นั่นก็คือการเรียงประโยคนะคะ การเรียงประโยค เทคนิคการเรียงประโยคภาษาจีนนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ โดยที่ดูปั๊บปั๊บปั๊บเรียงได้อย่างเนี้ย อันนี้กำลังทำอยู่นะคะ เพราะว่าคือด้วย母语母语คือภาษาแม่ของเราเป็นภาษาไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราไปเรียนภาษาจีนเนี่ย มันเป็นธรรมดามากที่เราจะจำสลับ ที่เราจะจำสลับนะคะ สลับหน้าสลับหลังข้างกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่เป็นไรนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำให้ advance ขึ้นยังไงดีนะจากตรงนี้นะ จาก我的妈妈买中文书จากแค่คำว่า书คำเดียวนะ เราจะเพิ่มเติมไปยังไงนะ เราจะเพิ่มเติมไปยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถใส่เวลาได้ใช่ไหมคะ เราสามารถใส่เวลาได้ ซึ่งเวลาจะวางไว้หน้าสุด หรือเวลาจะอยู่หลังประธานก็ได้ เวลาวางไว้หน้าสุด หรือเวลาจะวางไว้หลังประธานก็ได้ เช่นวันนี้แม่ฉันซื้อหนังสือภาษาจีน เราจะเน้นไปอีกว่าเมื่อวานนี้ ถ้าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณก็จะได้ใช้โครงสร้าง已经了ได้ด้วยนะ已经จุดๆ了ได้ด้วย แล้วก็เพิ่ม昨天ไปอีกสองคำอ่ะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เราเอาแค่เรายังไม่เอาไวยากรณ์ซับซ้อนอ่ะ เราเอาแค่วันเพิ่มเข้าไป มันก็จะเป็นอะไรคะ昨天นะ昨天นะเราซื้อใส่แบบนี้ไว้ก่อน เผื่อเพิ่มอีกนะคะ昨天แปลว่าเมื่อวานนี้昨天我妈妈นะคะ昨天我妈妈买中文书昨天我妈妈买中文书นะคะ ตอนนี้มองสองกล้องนะคะ ไม่ได้สบตาผู้เรียน <laughs> ต้องสบตา我妈妈买中文书เราซื้อเว้นไว้เพราะอะไร เวลาที่เราใช้เวลาคำว่า昨天นะคะ เราสามารถเพิ่มได้ เพิ่มอะไรคะเราซื้อย้ายกล้องมาจะได้เห็นหน้ากันครบจบที่เดียวนะคะ <laughs> ช่อง TikTok ด้วยอ่ะครบจบที่เดียวยังไง我妈妈买中文书เราเพิ่มไปเป็น昨天我妈妈买中文书昨天我妈妈买中文书นะคะ ทีนี้จากเมื่อวานเราใส่เวลาที่เป็นกาลเวลาได้อีกว่าช่วงไหนของวันใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มแล้วนะคะ เราจะเพิ่มเป็นอะไร <laughs> เราจะเพิ่มเป็นอะไร เราจะเพิ่มเป็นเมื่อวานตอนเช้าค่ะนะ เมื่อวานตอนเช้าก็เป็น昨天นะคะ上午หรือ昨天早上ก็ได้ เอา早上ดีกว่า เพราะว่าเด็กๆเรียน早上นะ จะได้เข้ากันนะเราก็จะเพิ่มไปอีกเป็น昨天แล้วก็早上昨天早上เมื่อวานตอนเช้า แม่ฉันซื้อหนังสือ昨天早上我妈妈买中文书เห็นไหมคะ昨天早上我妈妈买中文书เมื่อวานตอนเช้าแม่ของฉันซื้อหนังสือภาษาจีน ทุกคนขาถึงตรงนี้เนี่ยเราเพิ่มประโยคไปเยอะมากแล้วนะ เราเพิ่มประโยคจนยาว จากแค่อักษรเดียวคือคำว่าชู เราเพิ่มมาเป็นจงเหวินชู เห็นไหมคะ จากแค่ชูเป็นจงเหวินชู และเราก็ยังต่อเนื่องไปอีกว่า เติม verb เข้าไปคือหมายใช่ไหมคะ และเราก็ขยายไปอีกว่าแทนที่จะเป็นฉันซื้อ เพิ่มเป็น我的妈妈แม่ของฉันซื้อ เห็นไหมคะ ยาวไปอีก ทีนี้แม่ของฉันซื้อหนังสือภาษาจีน ไม่พอค่ะเราซื้อกำหนดเวลาเข้าไปอีกก็วางไว้หน้าประโยค เห็นไหมคะ เราขยายได้ และการที่เราเรียนจากคำหนึ่งคำสองคำสามคำเนี่ย เราต้องฝึกเรียงเป็นประโยค และเทคนิคที่ทำให้เราจำได้แบบไม่เสียเวลา อ่านหนังสือครั้งเดียวได้นก7ตัว <laughs> ยิงเขายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวใช่ไหมเราซื้อไม่อ่ะยิงนัดเดียวเนี่ยขอได้7ตัว เหตุผลเพราะอะไร มันไม่มีเวลาไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมาเสียเวลามันมีทางลัดในการเรียนเยอะมาก มันมีทางลัดในการเรียนภาษาจีนเยอะมากเราจะบอกไว้เลยนะ มันมีทางลัดเยอะมาก แต่ทีเนี้ยเราต้องไปให้ถูกเวแค่นั้นเอง อย่างวันนี้เราซื้อขึ้นหน้าจอให้เห็นนะ เขียนแบบนี้ เราตัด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 ออกมาต่อกันได้ ไปเรื่อยๆ ต่อประโยคไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่วันหนึ่งถ้าเราต้องมาทำใน part ของการเขียน เช่นใครที่จะต้องไปสอบ HSK ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือ HSK เอาง่ายๆ วันนี้ถ้าคุณอยากสอบ HSK ใช่ไหม คุณอยากไป 5 คุณลองสอบ 3 ก่อน ตอนนี้ทุกคนที่มาปรึกษาเราซื้อเรื่องนี้นะ เราจะบอกเขาแบบนี้หมด เราจะบอกเขาแบบนี้หมดว่า คุณลอง HSK 3 ก่อน ก่อนที่คุณจะไป 5 แล้ววางแผนเลยว่าคุณจะสอบช่วงไหนนะคะ เรื่องของประโยคคุณแม่นแล้วนะคะ เรื่องของประโยคคุณแม่นคำศัพท์คุณแม่น คุณแม่นคำศัพท์ คุณลองเอามาจับเป็นประโยคดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเครื่องมือช่วยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมาให้ pre-order หน้านี่แหละ หน้าช่องทุกช่องนะคะ จะให้ pre-order ว่าถ้าใครที่อยากจะนะลองฝึกนะการเรียงประโยคแบบ advanced เนี่ยเราจะมีหนังสือออกมานะคะ จะมีเป็น e-book นะคะ ให้เราสามารถเขียนตามแล้วก็เป็น pattern ได้เลย ที่จะสามารถเขียนได้แบบไม่ผิดนะคะ มันจะมีบล็อกไปเลยอะนะคะ อันนี้คือกลั่นแล้วนะ กลั่นมาจากสมอง <laughs> จารย์กลั่นมาจากสมองและรวบรวมมาแล้วว่า มันจะมีข้อสอบแนวแบบไหนที่จะออกสำหรับคนที่จะไปสอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะพูดถึง HSK ตรงนี้นะคะ เราจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณอยากลองใช่ไหม คุณไม่ต้องเริ่มที่ 1 ที่ 2 หรอก มันไม่ challenge ตัวเองมากพอ การสอบ HSK 1 2 ยังมีพินยินอยู่เลยนะคะ ระบบใหม่ 500 คำเนี่ย ระบบใหม่ 500 คำนะคะสำหรับ HSK 1 นะ ถ้าคุณจะสอบแนะนำไปที่ HSK 3 เลย เพราะอย่างน้อยที่สุดผลการสอบเราเก็บไว้ใช้ได้ 2 ปี ผลการสอบเราเก็บไว้ใช้ได้ 2 ปี ตอนนี้เราจะให้คำปรึกษาเด็กที่อยู่ม.6 เนาะ รวมถึงพี่ๆนะ ไม่รู้มาดูหรือเปล่าตอนนี้นะคะ พี่นะคะ ไม่เอ่ยนามนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทุนนะในหน่วยงานนะคะ ก็เป็นอาชีพข้าราชการนะคะ แล้วก็เขามีทุนให้ไปเรียนต่อที่ประเทศจีน ตอนแรกไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้นะคะ บอกว่าคนสอบตั้ง 90 ค่ะ 老师ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะบอกว่าโอ้ยทำได้ เราเรียนน่ะภาษาจีนเราเรียนมาเยอะมาก แต่เราขาดการใช้เท่านั้นเอง พอเราเรียนเยอะเนี่ย เราใช้เราตื่นเต้นนะ สเปะสปะไปหมด เราก็มากระชับ เรามีครูไว้ทำไม เรามี老师ไว้ทำไมอ่ะ เราก็มีไว้ปรึกษาไงนะ ก่อนไปสอบมาปรึกษาได้นะคะ 老师คะ หนูจะพูดแบบนี้สัมภาษณ์แบบนี้ได้ไหม ยินดีเลยนะ ทุกคนที่อยู่ในคอร์ส <laughs> และทุกคนที่อยู่ตามช่องแล้วก็กดติดตาม老师นะคะ คุณมาได้เลยนะ พิมพ์มาได้เลย ช่องทางการติดต่อของ老师นะ มันอยู่ในช่องทางนี้นะคะนะอยู่ในช่องทางของ Line แอดนะคะ แล้วก็เป็น Lucky ที่แปลว่าโชคดีนะคะ Lucky ที่แปลว่าโชคดีนะ แล้วก็นะคะ 9 5 9 5 9 5 9 เดี๋ยวนะ แม้แต่ Line แอดตัวเองยังลืมทุกคนคิดดู Line